หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก จัดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารภาคปกติ ชั้นปีที่ หนึ่งถึงสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์ศูนย์ฝึกย่อยวิทยาลัยสารพัดช่างมหาสารคาม หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก จัดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารภาคปกติชั้นปีที่ หนึ่งถึงสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายนราธรสอนประสิทธิ์ปลัดจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร พร้อมกล่าวให้กำลังใจกับนักศึกษาวิชาทหาร ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารทั้งชายและหญิง ที่สมัครใจเข้ารับการฝึกวิชาทหารมีความรู้วิชาทหารทั้งในทางเทคนิคและทางยุทธวิธี ปลูกฝังอุดมการณ์ให้นักศึกษาวิชาทหาร มีความยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมให้เป็นผู้มีจิตสำนึกในเรื่องความเสียสละต่อสังคมส่วนรวม รวมทั้งมีความเชื่อมั่นศรัทธาต่อกองทัพ อีกทั้งเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยเคร่งครัดปฏิบัติตนอยู่ในกรอบประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีของชาติ ตลอดจนเป็นการส่งเสริมสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรง มีความอดทนและอดกลั้น สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมการฝึกที่ยากลำบาก และเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารมีความรักความสามัคคี ในหมู่นักศึกษาวิชาทหารด้วยกัน และปฏิบัติตนเป็นแกนนำสร้างความสามัคคีในกลุ่มเยาวชน ในสถานศึกษาในสังคมและประเทศชาติสำหรับการฝึกมีระยะเวลาการฝึก สิบสอง วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทำการฝึกแบบที่ สาม คือทำการฝึกติดต่อกันทุกวัน วันละ แปด ชั่วโมง รวม แปดสิบ ชั่วโมง โดยปรับปรุงหลักสูตรการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ให้ทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ และการพัฒนาด้านเทคโนโลยี โดยยังคงวัตถุประสงค์การฝึกเพื่อผลิตกำลังสำรองที่มีคุณภาพเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นคนดี เป็นพลเมืองดีของประเทศ โดยเริ่มใช้หลักสูตรที่ปรับปรุงใหม่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งหลักสูตรการฝึกนักศึกษาวิชาทหารที่ปรับปรุงใหม่ มีการปรับปรุงขอบเขตเนื้อหาเฉพาะการฝึกภาคที่ตั้งปกติ จำนวน แปด ชั่วโมงเท่านั้น โดยปรับสัดส่วนเนื้อหาวิชาทหารกับวิชาทั่วไป จากเดิม เจ็ดสิบต่อสามสิบ เป็นร้อยละ ห้าสิบห้าต่อสี่สิบห้า ทั้งนี้มีนักศึกษาวิชาทหารเข้ารับการฝึกจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นาย จาก สิบเอ็ด สถานศึกษาวิชาทหารของจังหวัดมหาสารคาม